แสดงว่ามึงได้จริงนี่ว่ะเอ้ยมีจริงเว้ยแง่มันก็ต้องเอะอะมั่งคำว่าโค้ชอะ ไม่มีอะ กูก็นึกเอาแต่คารมกูจะจีบสาวยังไงอยู่ดีแหละเพราะกูหล่อฮะ มึนเลย ไม่มีอะกูจะไปฟังมึงทำไมอยู่นี่ลูกน้องกูเป็นมีเป็นเข่งกูก็บอกมึงแล้ว ตอนแรกมึงอยู่คนเดียวเนี่ยขับวินมอเตอร์ไซค์นะสมมุตินะ ทีนี้มีคนมาอยู่กับมึงอะ3 คน 4 คนมึงนิสัยมึงจะเปลี่ยนเลย ฮะ จะไม่มีคำว่าเพื่อนแล้วกูเป็นหัวหน้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ขึ้นมาเลยนิสัยมึงอะนะขอบคุณครับสำหรับกุหลาบ นะ ไม่เคยฟังเพื่อนเลยว่ะ นี่ ที่คุยหมดนั่นแหละโอ้ยนะผมตามไปฟังผมจะตามไปเจอผมจะซับว่าโอ้ยเชี่ยหัวปอดมันเถอะ นะครับ อย่าไปหวังอย่าไปหวังอย่าไปหวัง นี่มาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้